ไปคุณตุ้มนะคะสายสุดท้ายวันนี้ค่ะจากกาญจนบุรีคุณตุ้มสวัสดีค่ะครับคุณตุ้มคะสวัสดีครับคุณ่านหนอคุณจิมมี่ครับค่ะบอกว่าหมออนามัยไม่จ่ายยาให้ยาอะไรคะที่แถวบ้านผมที่มีเอ่อบาหวานไขมันความดันนี่ทางอนามัยไม่มียาให้เลยบอกเขบอกให้ไปซื้อเอาเองครับทั้งตำบลเลยครับทั้งตำบลเดี๋ยวนะ ทั้งตำบลเลยอนไมคือรอพสตอใช่ไหมคะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนาะตอนนี้ที่เป็นรอพสตอืมครับแล้วทำไมเราไม่ไปที่โรงพยาบาลอำเภอก็เมื่อก่อนเอารับยาที่นี่ทางนั้นครับตอนนี้ทำไมก็ให้ไปซื้อเองครับก็ไปซื้อเองครับตอนรอพสต์อะไรเนี่ยที่ตำบลหนองขาวอำเภอคำวงครับหนองขาวเหรอครับ น้องเาขม่วงกาญจนบุรีต้องตรวจสอบมาพี่น้องอต้องตรวจสอบก่อนเนะาะเราขอขาตรวจสอบกับทางทำ<ม>ไมทำไม,ไมถึงเมื่อก,ก่อนอรับยาที่อนามัยครับแต่ตอนนี้กลบอกว่ายาไปที่อบจอแล้วทำไมถึง<อ>เป็นอบงเลยครับไมมใช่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 เพราะว่ารอพอสตอเดี๋ยวนี้ไปขึ้นเปลี่ยนสังออกัดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วครับแต่ว่ามันก็เออ ตกลงมีปัญหาเลยเหรอออก็มีปัญหาชาวบ้านต้องไปซื้อหาซื้อยากันเอาเองครับทั้งยาบาวานไขมันความดันมันก็ไม่ต้องซื้องคือมันเขาอาจจะบอกว่ามันก็ต้องไม่ซื้อนะอาจจะให้ไปรับอีกที่หนึ่งแต่ไม่สะดวกก็เลยไปซื้อเองที่ส่วนใหญ่ไปรับที่ไหนถ้าเขาบอกอะก็เมื่อก่อนก็รับที่อนามัยทั้งนั้นแหละครับมีมีหาเบอร์ของรพสตหนองขาวตาม่วงหนวงจีเลยได้ค่ะลองถามเจ้าหน้าที่เขาดูก่อน นะครับผมว่าอาจจะเข้าใจคาดเคลื่อนกันหรือยอย่างไรเนี่ยนะครับเพราะว่า,ามมแต่ว่ามันมีการย้ายรอพอสต่อไปอยู่กับอบอจอแล้วจริงจริงม,มีค่ะแต่ส<อ>ักก่อนสักครู่นะคะพี่น้อง,องประชาสันเดี๋ยวทีมงานแจ้งผมว่ารายการออกกี่โมงจบกี่โมงนะครับแจ้งเวลาให้ผมทีครับเขียนเวลามาเลยครับเดี๋ยวนะคะพี่น้องอันนี้ คุณลุงต้มติดต่อ,อ,อบัตรทองด้วยนะสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นะลงุงอะไรนะครับหนึ่งสามสามศูนยเบอร์โทรศัพท์สี่ตัวนะ่ะจดไปโทรไปถามเ้าด้วยนะหนึ่งสามสามศูนย์นะครับครับครับหนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็เดี๋ยวผมจะถามปัญหนานี้และถามคุณผู้ชมท่านอื่นไปด้วยนะครับว่าท่านมีปัญหนานเดียวกันไหมเหมือนกับที่่อ,อ ขึ้นว่าเบอร์ไม่อัปเดตค่ะพี่ถนอมแต่มีของสสจใครมีปัญหาเดียวกันแบบลงตุ้มไหมที่เราพอสตอหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะผู้ป่วยชาวบ้านก็ไปรับยาปกติรับที่นี่พอมีการย้ายสังกัดไปสังกัดกับอบจทางนี้บอกว่าไม่มียาจ่ายให้แล้วให้ไปซื้อเองไอ้เจ้าหน้าที่ที่บอกให้ไปซื้อเองเนี่ยอันนี้พูดไม่ถูกเสียหายหมดพูดอย่างนี้ได้ไง มันเป็นข่าวที่แล้วมันรู้สึกแบบสิทธิบัตรทองนี่เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับยาตรงนี้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าถ้าคุณไม่มีจ่ายให้เขาเนี่ยเขาจะต้องไปรับที่ไหนค่ะคุณต้องตอบตรงนี้ไม่ใช่บอกให้ชาวบ้านไปซื้อเองอันนี้ไม่ถูกคุณยายนี่ยังรับที่รพสมทบอยู่เลยนี่ตอนนี้ชาวบ้านมาซื้อกันเองขนาดหนาคกันเองครับอ่าเดี๋ยวตรวจสอบก่อนนะพี่หน่อมหาเปอรล่าสุดไม่เจอนะคะแต่มีของสานักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะพี่หนอมเอาไหมสานักงานสาธารณสุขจังหวัดเลยนะ เดี๋ยวขอขอตรวจสอบวันพรุ่งนี้แล้วกันนะเอาไว้พรุ่งนี้ตผมตามเรื่องให้ลุงนะแล้วก็เดี๋ยวติดต่อกับรอพอกับนั่นแหละสปสชเอาลุงครับรับเป็นการบ้านเรื่องนี้เผื่อแล้วถามท่านอื่นมีปัญหาเดียวกันนี้ไหมครับแล้วก็ถ้าท่านมีข้อมูลเนี่ยช่วยตอบผมด้วยว่าคว่าในกรณีที่ไปรับที่รอพอสตอไม่ได้เนี่ยท่านไปรับที่ไหนครับเพราะที่หนองขาวนี่เขาบอกอย่างนี้ใช่คเ๋จะได้คุยกับ คุณผู้ชมบอกว่าพระสมุตเจดีไม่มีปัญหาน้าจ่ายยาปกติที่บ้านมีก็อนามัยก็ให้ไปรับรพสตกองรับที่นี่จะย้ายไปไหนก็ต้องรับที่เดิมเหมือนเนาะก็กำลังสงสัยอยู่เนาะครับได้ครับเดี๋ยวตามให้พ่งนี้นะครับเดี๋ยวตามไนตรนัเดี๋ยวขอรับเรื่องไว้นนลุงนะครับสวัสดีครับเป็นโทรให้ครับ